กับสวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง YouTube โจพารวยค่ะ เป็นไงเนาะหลังจากเราพัฒนาเพื่อนบ้านออกไปแล้วเนาะค่ะเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองห้าหกแปด เมื่อนี้ก็ช่วงเช้าเนาะค่ะตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกแปด เนาะแนวทางเพื่อนบ้านก็ออกแล้วเนาะค่ะออกเป็นที่เรียบร้อยเนาะค่ะอ่ะกะบ่เว้าหยังหลายเนาะค่ะสำหรับผู้ที่มีโชคมีลาภมือมีหมานมื้อวันก็ขอแสดงความยินดีด้วยเด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อสุผู้สุคนเนาะค่ะอันนี้ของปู่ลุนเนาะค่ะอันนี้ของปู่อรุณลาวพัฒนาของหลวงปู่ก็เลขร้อยช่วงนี้ก็โอ้เข้าดีคักเนาะค่ะสามงวดติดสามงวดสี่งวดติดแล้วเนาะค่ะของหลวงปู่อ่ะไปดูกันเลยเนาะค่ะลาวพัฒนารอบสองทุ่มครึ่งเนาะค่ะออกแปดเก้าสองห้าเก้าเจ็ดสองตัวสองห้าเนาะค่ะสองตัวล่างปู่ให้วิ่งหกลองห้าเข้าที่เลขวิ่งเนาะค่ะวิ่งสายวิ่งสายรูดก็คือห้าเลขลอยของปูเนาะเลขลอยที่แรกปูว่าโอ้บ่เป็นตะคือว่าซั่นเลขลอยมีเจ็ดเก้าห้ากับเก้าสี่สองแอดก็เลยถามเนาะโอ้ยเลขลอยปูช่วงนี้เข้าดีคักขนาดอ่ะนี่ค่ะเจ็ดเก้าห้าเลขออกห้าเก้าเจ็ดเนาะซื้อก็ต้องหมุนไปนำเนาะค่ะหมุนกลับไปนำก็สิหกประตูเนาะแล้วก็เข้าสองตัวล่างคือห้าสองสองห้าเข้าตัวกลับเนาะค่ะแล้วก็เข้าสองตัวบนเก้าเจ็ดตรงๆเข้าบนเข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างเข้าทั้งวิ่งลูดแล้วก็เข้าสามตัวสามตัวแตกนะคะโอ้คือคักแต่ปูนี่นี่ค่ะเลขดับเนาะค่ะเลขดับ ดับปูเอาอยู่เนาะค่ะงวดนี้ดับบนเอาอยู่นะ <laughs> สองงวดสามงวดติดบ่ที่ดับบ่อยู่เนาะค่ะสามงวดติดแล้วเนาะดับบนอันนี้งวดนี้เอาอยู่เนาะค่ะดับบนแล้วก็ดับล่างก็เอาอยู่หมดเนาะใครมีประสงค์อยากร่วมบุญร่วมทานนำปู่ก็ตามนี้เนาะค่ะนี่ค่ะของของปู่อรุณเนาะของหลวงปู่นี่เขาจักงวดติดแล้วนี่ของน้องนาวาเนาะค่ะน้องนาวานำโชคอันนี้เป็นหลานเนาะค่ะเป็นหลานหลวงปู่อรุณน้องให้หนึ่งห้าโอ้ยเลขออกสองห้าเนาะให้หนึ่งห้าออกสองห้าเมื่อวานนี้ก็แต้มเดียวนะคะน้องนาวานี่ถ้าวิ่งรูดนะคะตัวหนึ่งนี่ได้อยู่ด้วยค่ะของน้องก็ได้ใครอยากให้ค่าขนมน้องนะคะถ้าใครอยากให้ค่าขนมน้องก็บัญชีเดียวกับอ่าของหลวงปู่เนาะค่ะน้องนาวานี่เป็นหลานของหลวงปู่อรุณนะคะอันนี้คือน้องนาวาให้สิบห้าหนึ่งห้าว่าซั่นส่วนงวดของวันที่ยี่สิบเอ็ดอันนี้อันนี้คืองวดวันที่ยี่สิบเอ็ดเลยสิของหลวงปู่เลขหลวงปู่เข่าอยู่ห้าเก้าแปดเข่าที่เก้าแปดน้องนาวาให้เก้าเพิ่นเจ็บยิบลอตเตอรี่ให้ยายเพิ่นนั่นแปดเก้าบ่ได้เอามาเสนอให้เนาะลอตเตอรี่หยิบแปดเก้าแล้วก็เก้าเก้าเก้าสามตัวน้องนาวาให้กับมาที่เก้าเนาะค่ะเลขออกเก้าแปดเอ้ยแปดเก้าบนอันนี้ก็เลขเลขนั่งสมาธิเลขลอยคือกันค่ะอันนี้คือเลขนั่งสมาธิเลขลอยเนาะเลขลอยปูนี่เข้าสองงวดแล้วเนาะค่ะแต่ว่าดับปูบ่อยู่เนาะเข้าแปดเก้าตรงๆอันนี้ย้อนหลังไปเนาะอันนี้ก็งวดวันที่สิบเก้าเข้าเก้าหนึ่งตรงๆเนาะค่ะเข้าที่เก้าหนึ่งตรงๆบนวิ่งศูนย์สี่ศูนย์เนาะค่ะศูนย์มาล่างนะน้องนาวานำโชคเพิ่นให้ศูนย์ตัวเดียวปูเลยให้ศูนย์หนึ่งกับศูนย์สี่เพราะว่าน้องนาวาเป็นเด็กผู้หญิงอันนี้ก็เข้าบนเข้าล่างอีกนะคะเข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างศูนย์เนาะ แต่ว่าเลขลอย เลขลอยบ่มาเนาะค่ะเลขลอย อันนี้เลขดับงวดวันที่สิบเก้า ดับเก้าหนึ่งออกเก้าหนึ่ง เลขดับเนาะ อันนี้งวดนี้ก็หลุดไปเนาะ สิบหกนี่งวดที่สิบหกนี่หลุดไปเนาะจ้ะ นี่จ้ะ แล้วก็งวดวันที่สิบสี่เนาะค่ะ งวดวันที่สิบสี่ของปูนี่เข้าที่เจ็ดเก้าตรงๆเนาะ วิ่งเจ็ดเข้าเจ็ดเก้าตรงๆเลขดับบนไปกับ ดับ ห้าแปดแปดห้าออกแปดห้าเนาะค่ะ สามงวดสามงวดแล้วเนาะค่ะที่เอามาอยู่ อันนี้ย้อนหลังไป ย้อนหลังไปหลายงวดอยู่เอาเบิ้งคร่าวๆซ้ำนี่ซะก่อนนะคะปูก็เข้าหลายงวดอยู่ค่ะพี่ นี่ เดี๋ยวแอดจะไปสรุปให้ตอนเฮ็ดคลิปปูเนาะว่าห้าพฤษภาก็เข้าอยู่ที่เก้าเจ็ดเนาะ น้องนาวา เลขวิ่งเลขรูดน้องนาวาก็เข้าดีอยู่ดีค่ะพี่ อันนี้ของปูรุ่นเนาะ ของปูกับเข้าติดกัน จักงวดแล้วเดี๋ยวกัน สิบสี่สิบสี่พฤษภาเนี่ยเข้าเจ็ดเก้าตรงๆเนาะ เนี่ย หนึ่งงวด สองงวด สามงวด สี่งวด แต่ที่เขาติดกันมานี่คือสี่งวดแล้วสี่งวดตรงๆเนาะ อันนี้ก็ของปัวรุ่นไปก่อนเนาะค่ะ ตามด้วยอาจารย์ทวีนะคะอาจารย์ทวีจันทคามมาละเด้อ เลขสูตรคำนวณเนาะค่ะของอาจารย์ทวีจันทคาม เมื่อวานนี้เนาะค่ะแปดเก้าสองห้าเก้าเจ็ด สองห้าล่างวิ่งรูดเจ็ดอ่าเจ็ดมาตรงๆเนาะค่ะ เจ็ดเก้าเข้าเป็นตัวกลับเนาะค่ะออกเก้าเจ็ด ให้เจ็ดเก้าเนาะค่ะ ของอาจารย์ทวี สองอาจารย์ เข้าสองงวดเอ้ยเข้าอ่าสองสองสำนักเนาะของอาจารย์ทวีนี่ก็เผลอบ่ได้คือกันนี่ค่ะของอาจารย์ทวี เข้าเป็นตัวกลับ ใครอยากให้ค่ากาแฟ น้ำชากาแฟจันทวีก็ ติดต่อได้เนาะค่ะเดี๋ยวแอดจะเอาบัญชีให้แล้วก็ ชอบจันท่านไหนก็ตามจันท่านนั้นเนาะค่ะต่อไป งวดที่ผ่านมาของอาจารย์ทวีเข้าที่เลข หลักเนาะค่ะคือแปดเก้าเนาะ แปดบนแปดล่างมาแปดอยู่ค่ะ เพื่อนให้วิ่งศูนย์แต่ว่าศูนย์บ่มาเนาะอันนี้ก็ สังเกตเบิ่งตัวหลักแรกของเพิ่น ตัวหลักแรก งวดนี้สี่ศูนย์เก้าหนึ่งสี่ศูนย์ อันนี้เลขหลักบ่มา งวดวันที่สองงวดอ่าที่สิบหกเนาะค่ะ สามเจ็ดเก้าสี่สามเจ็ดมาหลักเก้าเนาะค่ะ สังเกตเบิ่งตัวนี้เนาะค่ะคือให้สองเนาะค่ะแต่ว่าสองเพิ่นบ่มาเนาะมาทางอุบล หลักเก้ามาตรงนี้เนาะค่ะ แล้วก็งวดวันที่ ที่สิบสี่เดือนห้า ที่จริงงวดวันงวดที่หนึ่งเนี่ยคือเป็นงวดที่สามของอาจารย์เนาะ งวดที่หนึ่งกับที่สองนี่แกเข้าทั้งบนทั้งล่าง แอดก็เลยเอามาลงให้เป็นงวดที่หนึ่งของแอดก็ เจ็ดเก้าแปดห้าเนาะค่ะ แปดมาเนาะค่ะแปดมาบน เก้ามาล่างเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ของ อาจารย์ทวีเนาะ ก็ให้ดูเดี๋ยวแอดจะมาลงให้ของอาจารย์ทวีส่งมาให้แล้วเนาะ ทั้งเลขไทยเลขลาวเนาะพอหลังเลขออกอาจารย์ทวีแกก็จะส่งให้เลย ส่วนเลขของปู่คุขันเนาะค่ะ ของปู่คุขันก็ ปู่ให้วิ่งรูดหกเนาะค่ะ วิ่งรูดหกแล้วก็ศูนย์เนาะค่ะ ศูนย์แอดไม่ได้เขียนลงคือให้วิ่งรูดหกที่แอดลงคลิปไป ก็ปรากฏว่า เลขมันออกสองห้าเก้าเจ็ดหกกลับหัวแล้ว ปรากฏว่าหกกลับหัว เก้าเจ็ดหกเจ็ด เออ สองงวดแล้วเนาะค่ะ ก็เป็นธรรมดาเนาะค่ะมีเข้ามีหลุดเนาะ งวดที่ยี่สิบเอ็ดของปู่ขุขันธ์ แต่ว่าก็ไม่ต้องเสียใจเนาะค่ะแอดไม่ได้ไลฟ์สด เพราะว่า ช่วงนี้ถ้าเลขหลุดเนาะค่ะ เลขหลุดก็จะหยุดไลฟ์สดไปก่อนเพราะว่าปู่บอกว่าไม่อยากให้ เอฟ ซี เพิ่นเสียเงินเสียทองนำเนาะค่ะ ก็เป็นห่วง เอฟ ซี เหมือนกัน แนวทางของปู่ขุขันธ์ ยี่สิบเอ็ด งวดยี่สิบนี่ก็ จับให้แปดหกออกแปดเก้าเนาะค่ะกลับหัวคือกัน แปดหกออกแปดเก้า กลับหัว อันนี้เดี๋ยวย้อนหลัง ของผู้ที่เพิ่นออกงวดสิบเก้าเพิ่นก็มาอยู่เนาะค่ะศูนย์สี่เนาะ สี่ศูนย์เนาะค่ะงวดที่สิบเก้านี่ออกสี่ศูนย์ ย้อนหลังไปอ่ะก็ถือว่า บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุด ยี่สิบเอ็ดงวดเนาะค่ะ ยี่สิบเอ็ดงวดหลุดไปสามงวด เดี๋ยวรอดูนะคะว่าวันจันทร์นี่ ทิศทางจะเป็นยังไงของปู่ขุขันธ์ ของปู่นี่หลุด ถ้าเข้านี่เข้าติดติดกันยาวเลยเนาะค่ะเวลาเข้านี่เข้ายาวติดกันมากๆเลย แต่ว่าเวลาหลุดก็ต้องทำใจนะเด้อ เอฟ ซี เนาะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุด เดี๋ยวค่อยตามต่อตอนเข้าเนาะถ้าเลขมันเข้าดีแล้วจังใดแอดก็จะมา ไลฟ์สดให้เหมือนเดิม ก็ถือว่า บ่เป็นหยังเนาะค่ะ เอฟ ซี สำหรับคนที่อยากเข้าไลน์กลุ่มเนาะ ไลน์กลุ่มตามแนวทางของปู่ขุขันธ์ก็ แอดไลน์มาเนาะค่ะเพิ่มเพื่อนแอดไลน์มา ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเนาะ ลาวพัฒนา แต่ละสำนักแต่ละอาจารย์เนาะค่ะของปู่ขุขันธ์นี่ ได้เข้านี่ติดยาวเหยียดเลยนะคะติดยาวสิบงวดจังสิแม่ค่ะ บางทีก็เจ็ดงวดแปดงวดก็แล้วแต่เนาะแต่เราก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการ ดูแนวทางด้วยเนาะ เดี๋ยวรอถามปู่ก่อนนะคะว่า ลาววันจันทร์จะมาในทิศทางไหนแบบไหน ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ถูกใจก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ในเด้อค่ะ เป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยแน่นอนค่ะ ถ้าไม่ถูกใจก็กราบขออภัยด้วยเด้อค่ะ ขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะคะใครกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก็ขอให้มีโชคมีลาภมีหมานมีเฮงมีปังมีรวยทุกๆคนทุกๆท่าน พูดดีคิดดีทำดีก็ขอให้ยิ่งรวยขึ้นรวยขึ้นเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ